ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็หลังจากไป เมืองออกตลาดจะหลายคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมไปชม บรรยากาศในท้องทะเลริมชายหาดกันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้พิเศษนะครับท่านผู้ชม ลงไปหาหอยแคลงเลือด หอยแคลงยักษ์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามนะครับว่าบรรยากาศริมชายหาด จะได้จะมีหอยให้ ผมได้พากลับบ้านบ้างไหมครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันครับ ไป ครับตอนนี้ผมก็ขับรถมาถึง ชายหาด คลองเตาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดินข้าม ฟากนี้ไปนะครับ เป็นลูกคลองเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะไปถึงริมชายหาด จะไปหาหอยที่ หมายไม่มาเส้นนานเลยครับท่านผู้ชมนี่ ลุยป่า ลุยโคลนกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเดินมาถึงชายหาด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ตรงกับน้ำห้าค่ำนะครับน้ำขึ้นช้าครับท่านผู้ชมน้ำขึ้นช้าจุดนี้ครับท่านผู้ชมที่กลางคืนที่มา ดักปูดำตักปูดำนะครับวันก่อนที่ได้เป็น หลายกิโลครับตัวใหญ่กล้ามโตๆเลยครับจุดนี้เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินไป ด้านซ้ายนะครับ จะไปหาหอยแคลง เลือด ที่ฝั่งโน้นนะครับท่านผู้ชม ที่หมายวันก่อนที่เคยมา ได้ หลายตัวครับท่าน วันนี้มาดูครับว่าจะ ได้บ้างไหม โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยอันนี้เป็นเตยปาหนันครับท่านผู้ชมเตยปาหนันที่เขาเอาไปทำ กระเป๋าครับ ที่เอาทำกระเป๋านี่ครับมันจะเป็นหนามหนามเตยปาหนันก็ไปตาก เอาไป ต้มแล้วก็เอาไปตากนะครับเอาไปตากก็มาเอา หนามนี่ออกก็ทำกระเป๋าทำ เสื่อทำศาสตร์นะครับท่านผู้ชมนี่เขาเรียกเตยปาหนันนะครับท่านผู้ชม นี่ลูกกินไม่ได้นะครับ ผมต้องเดิน จากจุดริมชายหาดไปนะครับระยะทางก็ประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรนะครับ จะไปเจอหมาย หอยแคลงยักษ์ที่ได้ เมื่อสัก ปีที่แล้วครับท่านผู้ชม ก็ได้พอใช้ได้ครับท่านผู้ชม ก็มาดูวันนี้จะหมานไม่หมานมันคล้ายๆทางเดินเป็นทางเดินเท้าเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นทางเดินเท้า ริมชายหาดนี่ครับ จุดนี้ครับท่านผู้ชมที่มาตักปู เวลาตอนกลางคืน ตอนสิบสองค่ำ ตอนสิบสองค่ำน้ำขึ้นนะครับ ตอนกลางคืนหัวค่ำๆตอนเย็นๆนะครับ จะมาตักปูดำโซนนี้เลยครับเดินไปเดินมา ระยะทางก็ไปกลับเป็นกิโลครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงที่ จุดหมาย ที่เคยได้ หอยแคลงยักษ์วันก่อนนะครับท่านผู้ชม จุดนี้ครับประมาณสักยี่สิบตัว กับ ทีมงานตัวตำหาดนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ไม่รู้จะ โอเคไหมเดี๋ยว มาคอยลุ้นคอยชมกันนะครับเดี๋ยวจะ แฝนน้ำไปจุดนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่น้ำไว้จุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับจุดนี้ ที่เป็นคนที่ได้เยอะมาก ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าเกือบยี่สิบตัว เดี๋ยววันนี้ลองไปเหยียบดูนะครับเพื่อจะหมานนะครับ เพราะว่าวันก่อนไม่มาจุดนี้ครับท่านผู้ชม นู่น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 ครับ ชาวบ้านก็จะมาหา หอยกันนะครับท่านผู้ชมนู่นเขาขุด หาหอยแคลงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมจุดนั้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะ ดูจุดนี้ดู หอยนี้เอาก่อนนะครับ โอ้โหแคลงหอยแคลงเล็ก จะมาหาหอยแคลงกันครับ ขอขูดขูดกันอยู่ครับที่ที่ลานครับท่านผู้ชมหาหอยแคลงเลือดเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอเลยครับ หอยแคลงเลือดยังไม่เจอเลย ครับเนี่ยจะย่ำย่ำอย่างนี้ครับจะเจอ วันก่อนที่มาจุดนี้ครับได้เยอะมากครับเกือบยี่สิบตัวครับท่านผู้ชม เกือบยี่สิบตัวก็เยอะครับท่านผู้ชมหอยแคลงเลือดตัวใหญ่ครับ แต่วันนี้ยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอ แต่ลองดูเผื่อเจอ ยังเลยนะครับ นี่เจอแต่เปลือกครับเปลือก อีกแล้ว มา มา มาต้มมาต้ม ไป พื้นที่จุดนี้คือ หาดคลองเตาะนะครับท่านผู้ชมก็จุดนู้น ที่ผมเคย หาหอยแคลงยักษ์แล้วก็ไปวางกัดนะครับโน่นอีกฝั่งครับจะเป็นคลองเข้าปากคลองครับจุดนู้นนะครับท่านผู้ชม ครับชาวบ้านเขาจะไปออกทะเลกันนะครับ นะครับเลี้ยวซ้ายทางซ้ายมือผมนะครับเป็นบ้านปากคลองเป็นคลองครับท่านผู้ชมคลองเข้าปากคลอง นี่ครับจุดหาหอยแคลงวันก่อนนะครับวันนี้ไม่เจอเลยครับท่านผู้ชม ไม่เจอเลยโอ้โห คือไม่มีใครมาหาครับแต่ว่ามันไม่รู้มันจะ เดินหายไปไหนหมดนะครับ ธรรมดาเยอะ พอหาได้ครับท่านผู้ชม พอหาได้ ครับนี่ใช้เหล็กขูดขูดลงไปครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ไม่เจอเลย อ่านี่ปูดำปูอีกแล้ว จะปูดีกว่า จะปูดีกว่าปูหินปูหิน จะปูหินนะครับจะอืม อย่าเข้ารูอย่าเข้ารูอย่าเข้ารู กด ไปปูอีกแล้ว เป็นว่าเป็นกันกีม นะครับชาวบ้านก็จะมาหาหอยกันนะครับท่านผู้ชมนี่ พื้นที่จุดนี้เป็นหาดคลองเตาะครับ ไม่ต้องกูดเลยครับมันจะเป็นตาอยู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเดินไปจุดนู้นต่อครับนู่น เจอหอยครับหอยแคลงยักษ์ครับท่านผู้ชม หอยแคลงยักษ์ โอ้เปลือกนี่ เปลือกใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชมนี่โอ้โห เปลือกหอยแครงยักษ์ ตัวมันอยู่ไหนเนี่ย นี่แหละดิ นี่โอ้แกได้เนาะ ป้อนเลยนั่นอืม
ไม่มันรออยู่ตัวตั้ม
โอ้ป้อนเลยนะ
พูดได้แล้วแต่นั้นมันพูดได้แต่นั้น
<laughs> ก็ ไม่เจอหอยแคลงยักษ์เลยนะครับท่านท่านผู้ชม น้องเขามาจากทุ่งขี้เหล็กครับเขา มาอยู่ที่ สตูลครับอยู่สตูลเขาลงมาหาหอยก็ได้ไปสักตัวสองตัวตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ ผมเดินย่ำแล้วตะกี้จุดนี้ที่เคยมาได้ วันก่อนหลายตัวครับท่านผู้ชมกับ อ่าวาหาด แต่วันนี้ไม่มีเลยครับท่านผู้ชม วันก่อนได้เกือบยี่สิบตัวจุดนี้เลยครับแต่วันนี้ไม่มีแต่ได้มาได้หอยแครงเลือดนะครับหอยแครงเล็กๆครับท่านผู้ชมหอยแครงลิงแต่ไม่เป็นไรเอาไป หอยแครงลิงไปต้มตะไคร้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมกันต่อนะครับว่าวันนี้จะหมาน ได้ให้ท่านผู้ชมได้ชมหอยแครงยักษ์สักตัวหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาคอย
อ่าตีกลางนู้นไม่รู้ไปนี่ได้เลยอันของควร
ด้วยนั่นเนาะ
วันนี้เขา
จันแรงนั่นเนาะ
เออ
จันแรงเนาะ ทำแรง
เดี๋ยวนี้อะไร
กูแรงนั่นเลย เดี๋ยวได้มันก้อนนี่ แล้วนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นครับท่านผู้ชมนู่นมากูดหอยกันนะครับวันนี้ มาหาหอยกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหก็นั่งพักก่อนนะครับผมมาสักพักครับมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับกะว่าจะมาออกกำลังกายเห็น ทีมงานก็มาหาหอยกันมาจากทุ่งกิเหล็กเลยก็ผมก็ตามมาครับท่านผู้ชมนู่นเขาอยู่ริมชายหาดครับเดินหาริมชายหาดจะก็นะครับก็น้องก็มาจากละหูนะ มาจากสตูลครับท่านผู้ชมเขามาหาได้หอยตัวใหญ่เลยครับท่าน
ต้องคู่ไปแล้วกันล่ะ
ฮะ เออยังต้นขุดไว้เลยท่าน อืม
มันดีว่าดีดีว่ากูท่านนู้แต่ว่า
อ๋อดี โอ้
ไอ้นู่อัลลอฮ์
ไอ้นี่คงต้นขุดใบเลยก็เรานี่นี่อืมฮะนี่
นั่นแหละเนี่ย
ฮะ
แต่มึงกูตาบันนั้น
อืมฮะโอ้ โอ้ป้านท้องเลย
บ้านเลยแต่ว่าเทคู่ตั้ง
อืมจ้ามเลยฮะโอ้ย โอ้ อ๋อ ต้นนี่แต่ขุดใบเนาะ กลางเต็มกำเลยอ่ะต้นต้นนกในวันนี้เลย
นกไปตัวย่าง
แต่ว่าดูต้นกัน
ตัวมึง
ใจฮะโอ้ล่ะต้องทำมันมันต้นบ้างเลย ไปเจอวะ อืมอืม อ๋อ
ตัวจะเท่าเลยนู่น
โอ้ตัวโตวะดู พอได้คูดปนนี้แต่ว่าดิ
พูดเป็นกระถาเลยกันที่
อืม
มันตีหลัก
อืมตัวใหญ่ตัวน้อง
เอ
อืม เป็นคุดดันบายแล้วตอนนั้น โอ้
ไม่ตายเลย เขาอยู่ลึกด้วย
อยู่ลึก อืมอืม
มันดีมันดีถึงนะ
อืม
ไม่ค่ะ คุณ แต่เสียคำแต่พบเนี่ยมันนัก มันอยู่
อืม โอ้ได้หลายตัวนะนี่ห้าตัว
ต้องคุยตรงนี้เดี๋ยวนะ
เออ
น่าเสียงดัง
กดขุด จับมือกันเลยก็ตกโอตาหน้า
ดูสิเอามาเล่ละ ว่าแล้วไปห้ามใหม่ให้ นุ่มใหม่
ตะปูเนาะ
น่าจะ
นี่ ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่โหเป็นกำเลยครับ แต่มีดนะครับไม่เหมาะเลยวันนี้ครับไม่ได้เตรียมตัวกะว่าจะมาหา หอยแครงเลือดนะครับท่านผู้ชมหอยแคลงยักษ์ แต่ ต้นอ๋อละ
จะขอบังได้เลยเนี่ย
โอ้โห แป๊บเดียวครับท่านผู้ชมตัวใหญ่เลยนี่นี่นี่โอ้โหตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยตั้งพุทธมือ
โอ้โห แป๊บเดียวมา ใช้คลาดนะครับท่านผู้ชมใช้คลาด
จะขอบังอะไรเลยเนี่ย เส้นมันไม่ขาดเลย
ควันเอา โอ้โหมาแป๊บเดียว เสียไม้ก็ นอกแล้ว
จะขอ
เนี่ยตัวใหญ่จนมากนะครับ ไม่มาได้นานครับท่านผู้ชมไม่มานานได้ตัวใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ไม่ต้อง ขูดง่ายครับที่นี่ขูดง่าย แต่ไม่ได้ พร้อมมา ตัวใหญ่นี่วะดูนี่นี่ อันน้อยละเกยอันนี้ดีว่าอืม
ไม่เยอะว่าเรื่องคุณหนุ่มครับ
อืม ที่ร้านปักคลอง ยันไม่รถว่าต้องกินก่อน กองทัพ ต้องเดินด้วยท้องก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
โอ้จะไปท่าแล้วก่อนเสีย ก่อนเสีย ไม่คิวเลยกันนะเนาะ
โอ้
คิว
แล้วแล้ว
เดี๋ยวไปถึงรับเบอร์ ไม่เลยไปถึงก็เขาข้าไปโรงพยาบาลแล้วมาจับตัวให้หลานเลยวันนั้นวันละ
อืม
แต่ว่าไปแต่ว่าแต่ว่าไปชุกเส้นได้เลย
โอ้ต้นได้ติดการนี่ป้านเลยเนาะโอ้โห ชัดเจนเลยครับที่การอันนี้โอ้โหขึ้นมาเลย หอยแคลงยักษ์หอยแคลงเลือดก็ขึ้นมาหมดนะครับแคลงลิงอืม
เกือบเต็มถุงแล้วนะครับ
แต่ทีนี้
โอ้โหนี่ อืมอืม
คืออะไรกัน
ปกปักปกปักเลยโอ้โห
นี่อะไรเนี่ย ฮะ
ก้อย
แต่เดี๋ยวเมียต้องเล่นนั่นบอกว่าไง ไอ้ลี่
เออกิบลี่
เดี๋ยวมึงเวลาไปรับยี่ที่น้า
เอาอีลิอีลี่ไปยี่กันนะ
ที่ไปยี่แล้ววันนั้น
ชาวบ้านก็มาจากทุ่งขี้เหล็กนะครับก็กำลังหาหอยแคลงเลือดกันอยู่นะครับที่ชายหาดนะครับริมชายหาด เขาไม่มาหอยหาหอยแคลงลิงครับเพราะว่า ขูดกันเหนื่อยครับท่านผู้ชมผู้ชายก็ขูดได้
โอ้ยสัตว์นี่
แต่ผู้หญิงก็ขูดลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ย
ก็ว่ามันเลย ค่อยวะ
หน้าเมียมุตตาทั้งเล่นลูกไปบุ้งเล่นลูกไปโชว์มา
บุ้ง
นี่นี่ลูกว่าชอบมา
เออ
มาโยงเรียนเลยเออ
ฮะ
มัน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 อยู่ อ่า
อ่านั่นแหละว่าอัลลอฮ์
ได้เรื่องนั้นเลยเดิน
เฮ้ได้ได้นี่แหละ
กันเป็นข้อนี้แว่งเดี๋ยวไปทำกัดนะ
โอ้วาด
เลย
ตัวอ่อนได้เลยอ่ะ นั่นแหละที่
กูก็หาได้กันนะกูเนี่ยกูว่า
มามามาแล้วโอ้โหจ้ะ นกแหล่นี่แต่นี้แล้วจะก็ตัวย่อยอัลลอฮ์
อะไรตัวตามหมอไอ้แกล้งนะตัวนั้น
อ่ะเบิดอ้อยตายวาด
ตายอ่ะ
อันนี้ไม่
โอ้ยตายไม่รอนะ
เอา เอา อันเด้อ เออไม่ไม่ไม่เอ้ไม่ตายไม่ตายจะไม่ตาย
เออตายน้องก็ โอ้ยละ
ไม่รู้เลยแกว่าว่าตายแกว่าตาย
เออคุยไม่เอาแล้วเขาว่าไอ้ตาย
ยักเลยว่าโอ
อยาก้เลยตัวนึง
โอ้ยแคลงยักไปแล้ว
นั้นเราได้ ดิวันนั้นเราได้ต้องพันสองเดือน
โอ้หลอกเต็มเลยมาแป๊บเดียวจะก็ วาดมาแป๊บเดียวจะเลยล่ะ
วันนั้นเราได้เราได้ได้ใกล้ได้สามร้อยแล้ว
อันนู้น
แค่น้อยแค่นี้
นะ นั่นเราคุณกีนะ
นัวเราไปหาได้ลาตาตัวย่างแล้ว ประเทศน้องนั่งอยู่เด้
เอเจ้าเบอร์เบอร์เบอร์กองกำก็บอกเลยเขาจะโกงซ้ำปาดเราแล้วนั่นนี่ตาลบไปเหมือนเดิมก็ไม่รับ
เขา หาหอยกลับมาจากทุ่งขี้เหล็กครับสามสี่คนเขา เดินกลับเลยครับเพราะว่าหอยแคลงยักษ์ไม่มีเลยครับได้ไม่กี่ตัว ครับก็จะเดินกลับแล้วครับก็เนี่ยครับตัวหาดกำลังหาอยู่นะครับพอได้พอประมาณครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่แกมาขุดแป๊บเดียวได้เอาเยอะเลยเกือบเต็มถุงเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมก็ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า นี่ มาทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ทำคลิป เอฟ ซี ให้ชมกันเพราะว่า ชมบรรยากาศใน ท้องทะเลบรรยากาศริมชายหาดชายฝั่งครับท่านผู้ชม ก็น้ำกำลังใกล้จะขึ้นนะครับน้ำวันนี้ น้ำห้าค่ำน้ำกำลังจะขึ้นแล้วนะครับน้ำขึ้นแล้วแล้วครับเนาะมาแล้วขอบน้ำก็ถึงนี้แล้วครับท่านผู้ชม ก็ชาวบ้านเขานู่นครับก็เดินมาลงวางกัดกันนะครับโอ้โหเนาะหัวน้ำขึ้น ครับก็ลงอวนกันอยู่นะครับฝั่งนู้นนะครับหลังจากตัวตำหาดนะครับ ก็ล้อมอวนครับท่านผู้ชม นู่นชาวบ้านก็ล้อมอวนกันอยู่นะครับนู่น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 เดี๋ยวซูมให้กับ เอฟ ซี ได้ชมดู
ไม่เลยไปเล่เล่เล่ไปทับกับกับข้าว
นู่นนู่นนู่น นู่นล้อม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 อวนกันอยู่นะครับ นู่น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 ซูมให้ เอฟ ซี ได้ชมดู กับวิถีชุมชนชาวบ้านเลยนะครับนู่นก็ล้อมอวนกันอยู่นะครับ ริมชายหาดหัวน้ำขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่หลังจุดวาหาดนะครับเนาะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก เกือบสิบโมงครับท่านผู้ชมอีกไม่นานเราจะได้เดินทางกลับว่าน้ำกำลังขึ้นเลยครับท่านผู้ชม ก็ได้ก็พอประมาณนะครับ ก็ไปเอาหอยนะครับหอยตะ หอยแครงเอาไปต้มครับท่านหอยต้มตะไคร้นะครับนี่ ก็จุดตัวหาดกำลังหาอยู่อีกครับเดี๋ยวรอ น้ำขึ้นนะครับเดี๋ยวจะได้เดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม โอเค มาชม บรรยากาศนู้นครับชาวบ้านเขา มาล้อมอวนกันนะครับท่านผู้ชมนู่นก็ล้อมกันอยู่นะครับ สี่คนห้าคนหกคนนะครับท่านผู้ชมนู่น ก็ล้อมอวนอยู่ที่ริมคลองครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสู่ไม่ เอฟ ซี ได้ชมดูนู่น ครับก็ล้อมอวนกันอยู่นะครับ วางอวนไปแล้วก็ ลากอวนขึ้นไปริมชายหาดนะครับ ไปเก็บปลา ได้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ น้ำขึ้นพอดีนะครับเราจะได้เดินทางกลับนะครับเดี๋ยวเอาหอยไปล้างก่อน
นี่ก็สร้างเลยก็เจอมาร้อยนู่นล่ะไปไปไปนู่นล่ะ
น้ำกำลังขึ้นแล้วครับน้ำห้าค่ำครับท่านผู้ชมน้ำห้าค่ำ ก็นะครับชาวบ้านเขาวาง ล้อมกัดกันนะครับก็ล้อมอวนอยู่ที่ริมคลองครับแต่เราก็หาหอยนะครับกำลังล้างหอยครับ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ผมอยู่จุดนู้น เอาไป เอาบิดบิดไป